สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆผู้ที่ติดตามช่องคนชนบทชาแนลนะคะ แล้วก็ห่างหายกันไป1วันนะคะ เพราะว่าแอนติดภารกิจปลูกต้นถั่วนะคะ พี่ๆทุกคนแล้วก็แอนก็ได้ตัดแต่งกิ่งไม้ดอกไม้ประดับรอบๆบริเวณบ้านนะคะ วันนี้นะคะแอนก็มีกล้วยน้ำว้านะก็ เอามาจิ้มกับพริกกินนะคะ อยากทราบว่าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเคยกินเมนูนี้บ้างคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่สมัยเด็กๆแอนกินแบบ ถูกแม่บังคับให้กินตอนเด็กๆนะคะ <laughs> พี่ๆค่ะ ตอนโตมาก็เลยอยากจะย้อนรอยนะคะ ย้อนรอย สมัยแต่ก่อน ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ นี่ค่ะคำแรกนะคะ คำแรกให้พี่ๆก่อนนะคะ น้ำจิ้มเผ็ดมากเลยนะคะพี่ๆค่ะ วันนี้แอนไม่ได้ทำน้ำจิ้มปลาร้ามานะคะ มันก็จะกลืนยากนิดๆนะคะพี่ๆค่ะแต่ตอนเด็กๆทำไม กินได้นะคะ ตอนโตมานี่ทำไม <laughs> คนละแบบเลยนะคะ ความรู้สึกคือแบบ มันฝาดๆนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ บอกไม่ถูกนะคะ แต่ว่าพี่ๆต้องลองทำทานดูนะคะ จะรู้รสชาติเลยค่ะ นี่มันเวลาเรากินไปมันจะเปิดเพราะว่าเปลือกกล้วยนะคะ ส่วนตัวเนื้อกล้วยมันจะลื่นลงคอเลยนะคะ แอนต้องเคี้ยวนานๆหน่อยนะคะ เพราะว่าที่แอนกินเข้าไปเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมันกำลังไหลกำลังไหลกำลังไหลลงคอนะคะ มันจะจาม แน่ ฟ้าก็ร้องไล่มาแล้วนะคะพี่ๆค่ะ เผ็ดจนน้ำตาจะไหล มันก็ พี่คนไหน อยากลองเมนูนี้นะคะ ก็สามารถลองได้นะคะ